นออนนออนนออนก็เอาจากจอนเร่งสร้างบารมีบุรุบาสิกาแก้วสิมาทำความดีให้ได้เลยแสน
อุบาสิกาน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 า นานาอุบาสิกา นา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  อุบาสิกา
อุบาสิกาทุกท่านที่ได้มาบวชในโครงการนี้
ธิดาแก้วหน้าอ่อนใส ผู้ไกลพระรัตนตรัย
เป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะคะในการที่จะ
อุบาสิกาแก้ว
ทำนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนา
มารวมฝึกใจ
และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาว
ได้ศีลแปดเป็นอาภรณ์
เพราะว่า
ไม่มีความทุกข์ความร้อน
อุบาสิกา จะเป็นแรงผลักดันหรือว่าเป็น
จึงได้มาเชิญชวนเธอ
กำลังใจที่จะ
มาเรียนรู้เรื่องความจริงของชีวิต
ชักชวนให้ ผู้ชายเนี่ยค่ะ ได้มา บวช
พุทธไปสักทั่วทิศ
แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งให้มาศรัทธาในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นค่ะ
รวมจิตหนึ่งเดียวทั่วแล ต้องเร่งเร็วพลันฟื้นฟูพระศาสนา มาเป็นอุบาสิกาหน่อแก้วพระรัตนตรัย รีบชวนผู้หญิงบวชกัน ทุกวัน เหมือนครั้งยุคพุทธกาลหวนคืนกลับมา อบรมตัวเองให้ดูดีมีความสุขใจ เป็นบุญใหญ่ติดตัวไปเลย พังใหญ่ใช่แล้วอย่าพลาดบุญนี้กันนะสารงานพระศาสนาอุบาสิกาแก้วบวชแสนประวัติศาสตร์ตำนานเล่าขานกันไปทั่วแดนสรุปว่าฉันกับเธอมาบวชแสนคนด้วยกัน
บอกตรงๆนะคะนิสัยส่วนตัวคือเป็นคนที่ดื้อมากค่ะ ใครแนะนำอะไรไม่อยากเชื่อค่ะ
บวชกัน
ก็คือเรื่องบุญนี้ก็เมื่อก่อนเวลาแม่ไปวัดก็จะถามแม่ว่า แม่ไปวัดทำไมแล้วแม่ได้อะไรจากวัด แม่ตอบคำเดียวว่าความสุข และในวันนี้ค่ะดิฉันก็ได้รู้แล้วค่ะไม่ต้องไปถามใครแล้วค่ะ ถามกับตัวเองได้แล้วว่าความสุขนั้นมีจริงๆค่ะ
เธอ วันนั้น วันที่หญิงไทยทั่วทุกแดนทำหน้าที่เชิญชายแมนแมน
แล้วพอได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะ แล้วดิฉันก็นั่งธรรมะ ดิฉันก็เห็นดวงแก้วชัดใสแจ๋วสว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนไม่แสบตา รู้สึกเย็นสบาย แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ คือทุกคำที่หลวงพ่อพูดเป็นจริงทั้งหมดเลยละค่ะ ที่ดิฉันสัมผัส ดิฉันศรัทธาในตัวหลวงพ่อมาก และดิฉันก็มีความสุขมาก และดิฉันก็จะปฏิบัติเยี่ยงนี้ตลอดไป หลังจากที่ได้มาปฏิบัติมาอบรมที่วัดเขาเจียกแห่งนี้ค่ะ
มามาปฏิบัติตามที่วัดเขาเจียกดิฉันนั่งสมาธิดีมากเลยค่ะ นั่งเห็นองค์พระใสใสสว่างสว่าง หลายองค์ค่ะ เห็นดวงแก้วสลับกับองค์พระค่ะ สลับกันไปสลับกันมา แล้วก็องค์พระสว่างไสว
บวชอุบาสิกาแก้ว ช่างบริสุทธิ์ชุดขาวราวพรหม อุบาสิกาแก้ว
รู้สึกประทับใจมากนะที่ ผู้ปฏิบัติธรรมได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดเขาเจียกของเราอย่างนี้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้ เป็นมงคลกับชีวิตกับเขาด้วย แล้วก็สร้างบุญบารมีร่วมกันกับ วัดเขาเจียกของเราด้วย อันนี้ก็ จะเก็บภาพที่ดีๆมาไว้ในความทรงจำ ตลอดไป
ประทับใจในครั้งนี้ก็กิจวัตรที่ทำอยู่นะคะ ก็โดยการนั่งสมาธิตอนที่ทำวัดเช้าค่ะ รู้สึกว่าใจเราจะนิ่ง เราจะค้นพบอะไรในตัวของเราหลาย ๆ อย่าง แล้วก็อีกปลาบปลื้มที่สุด ๆ ก็คือตอนที่ไปรับสบายแก้วนะคะ จนน้ำตาไหลอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนที่มาร่วมอนุโมทนาบุญรอบนี้นะคะ มีความปลาบปลื้ม แล้วก็จะบอกต่อเรื่องบวชอุบาสิกาแก้ว ห้าแสนรูปในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล
ยายมีความภูมิใจมากค่ะให้บุญบวชครั้งนี้ค่ะ
เธอแปลกใจบ้างไหม
จะสืบต่อเนื่องไปให้ลูกให้หลานค่ะ
รู้สึกปลื้มปิติที่ว่าเราได้เป็นคนหนึ่งที่จะได้เป็นผู้สืบทอดศาสนานะคะ คือหมายถึงว่า เอ่อ เป็น เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่คิดว่าไม่มีประโยชน์แล้ว ถ้าไม่สามารถจะสืบทอดศาสนาเหมือนพระท่านได้ แต่จริงแล้วเรา เราคือคนใกล้พระรัตนตรัยเนี่ย รู้สึกปลื้มมากเลยค่ะ
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้ร่วมกันทำเรื่องมหัศจรรย์ให้โลกได้รู้กันคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันและเธอมา ทำเรื่องมหัศจรรย์
ช่างบริสุทธิ์ชุดขาวราวพรหม อุบาสิกาแก้ว ฤทธิ์ดวงตาเทพทั้งฟ้ามาชม อุบาสิกาแก้ว แสนคนจากทั่วโลกทั่วไทย ร่วมปฏิบัติธรรมะด้วยกายและใจ เป็นดังหน่อแก้วแห่งพระรัตนตรัย เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธ ศาสนา ให้อยู่คู่ไทยคู่โลกา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา บวชอุบาสิกาแก้ว